พี่แพรยืมมือถือหน่อยค่ะ
เกี่ยวเหรอเธอฉันไม่กล้าเข้า YouTube เลยเธอ
ทำไงอะอ๋อ
พี่แพรเข้าเข้าให้พี่แพรเข้า YouTube ให้หน่อย
พี่แพรเข้า YouTube ให้หน่อย เครื่องพี่ช้าจังเลยอะไม่ได้ดั่งใจ
นี่ไปว่าเขาอีกเขาไปใช้ของเขา ไม่กล้าเข้า YouTube ตัวเอง
อืม
ไม่แล้วนี่ก็กดอันนี้แล้วเหรอกดไลค์แล้วเหรอ
นี่ไงคะไลฟ์อยู่
พี่แพรกดติดตามยังอ่ะ ของร้าน
อันไหนคะ YouTube เหรอคะยัง
อ้าวเขาไปกดไลค์มันทุกอันเลยประมาณหมื่นกิฟต์อะ
เป็นเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเสียงภาษาอังกฤษยังไงโอเค
ฮะ
เรา
ไม่ใช่จะต้องไปเอา iPhone มาเหรอ
C L
มันเหมือนกัน
ใจเย็น
เย็นใจเย็น
หรือแต่ iPhone ได้นิดเดียว
ไอ้โทรศัพท์ร้านก็ไม่ใช่ account หลุมเหรอ
ใช่ค่ะภาพ ไม่ได้รับวิดีโอมากพอที่ทำ
อะไรนะ
บัฟปิดวิดเจ็ต เปิดวิดเจ็ตสอง
widget คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน บัฟหมายว่ามันช้าหรอพี่แพรทำไง The Crown Clinic อ๋อของคุณหมอเป็นหญิงสิมพัฒน์แล้วเจ้าของของอันเนี้ยมันคืออันไหนนะ ลองเข้า The Crown Mahasarakham ดู
ก็ได้นี่
มาดูของแนนนะ
<coughs> แล้วของแนนเป็นอะไรอ่ะ ก็คือแล้วใช้ account อะไรอ่ะใช้ account แนนปะ
ใช่ค่ะไอ้เขาแนน
อ้าวมีเสียงด้วยทำไมมีเสียงอ่ะ ถ้า account แนนก็ต้องไม่เด้งดิเนาะ account ตัวเองก็น่าจะดูได้
อ๋อได้แล้วสึ
ใจเย็นๆอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวจะลองสลับ account นะ นี่เดี๋ยวจะลองสลับ account ไปเป็น
นี่นี่นี่เนี่ย
นี่ switch account ไปเป็นนี่มันก็ต้องได้สิ เราเข้าไปดูทำไมจะไม่ได้วะ ก็งงเธอ
ได้
เดี๋ยวนะเธอแป๊บนึง จุ๊บนี่เธอฉันอะฉันใช้ account นี้นะ account ของเนี่ยเนี่ย account นี้ เข้าไปที่ของตัวเองดูมันต้องได้
เออได้เสยทำไม
มันต้องได้ดิมันต้อง
ทำไมเมื่อกี้ของแนนมันเด้งวะหรือว่าโปรแกรมมันรวน
ก็อาจจะ
แต่ก็ถือว่าได้แล้วนะสองช่องทางนี้นี่อย่าลืมนะมี Facebook เราไลฟ์อยู่นะ
อะไรนะ
เราเราไลฟ์ Facebook อยู่นะ
ใช่ใช่ก็ไปเช็คทดสอบหน่อยเขาเอาเสียงจากไหนไปอ่ะ ก็เราปิดเสียงตรง อ๋อปิดเสียงที่ได้ยินไงปิดเสียงไมค์ของไอเนี่ย ลองเข้าไปใน โอ บี เอส มันเอาไมค์ที่ไหน
เนี่ยอ๋อ